สิบสัตว์ไร้ปีกแต่บินได้ เรื่องราวของสัตว์มหัศจรรย์ที่แม้ไม่มีปีกก็สามารถบินร่อนไปได้ในอากาศเพื่อการเคลื่อนย้ายหรือหลบหลีกนักล่าโดยสัตว์เหล่านี้ไม่ได้เกิดมาเพื่อบินได้โดยเฉพาะแต่มันก็สามารถร่อนเคลื่อนที่ไปในอากาศได้จะมีสัตว์ชนิดใดบ้างไปชมกันครับ หนึ่ง กระรอกบินกระรอกบินเป็นกระรอกจำพวกหนึ่งที่มีลักษณะพิเศษแตกต่างจากกระรอกจำพวกอื่นคือมีแผ่นหนังลักษณะคล้ายผังผืดที่บริเวณข้างลำตัวตั้งแต่ขาหน้าถึงขาหลังสำหรับกางเพื่อร่อนจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งโดยมีหางและกระดูกอ่อนพิเศษที่ยื่นออกมาจากข้อเท้าหน้าเพื่อช่วยในการควบคุมทิศทางกระรอกบินมีพฤติกรรมที่แตกต่างไปจากกระรอกในกลุ่มอื่นคือหากินในเวลากลางคืนมีดวงตากลมโตสีดำสะท้อนแสงไฟกระรอกบินนั้นจะอาศัยอยู่เฉพาะในป่าดิบที่อุดมสมบูรณ์อาหารหลักคือแมลงผลไม้หากินอยู่บนต้นไม้แต่ก็สามารถลงมาหากินบนพื้นดินได้ในบางครั้ง สอง บ่าง บ่างเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมจำพวกหนึ่งมีรูปร่างคล้ายกระรอกบินขนาดใหญ่พบได้แต่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีชื่อเรียกอื่นๆในบ้านเราเช่นบ่างในภาคอีสานและเหนือพุงจงหรือพะจงในภาษาใต้มีรูปร่างคล้ายกระรอกบินขนาดใหญ่ผิวหนังย่นตามีขนาดใหญ่สีแดงใบหูเล็กมีนิ้วทั้งหมดห้านิ้วสีขนมีหลากหลายมากโดยสามารถเปลี่ยนไปตามสภาพแวดล้อมอาศัยบนต้นไม้สูงหากินเวลากลางคืนมีเสียงร้องคล้ายเสียงคนร้องไห้และด้วยความเป็นสัตว์ที่มีหน้าตาน่าเกลียดและหากินในเวลากลางคืนจึงเป็นที่รับรู้กันดีของผู้ที่อาศัยอยู่ชายป่าหรือผู้นิยมการผจญภัยว่าเสียงร้องของบ่างนั้นน่ากลัวเหมือนผีมักจะปีนป่ายไปหาต้นไม้ต้นประจำในการร่อนโดยมักจะเป็นต้นไม้ที่มีทรงพุ่มสูงๆที่ยืนอยู่เดียวๆเพราะจะทำให้มีพื้นที่ในการร่อนมาก สาม Sugar Glider หรือที่บางครั้งเรียกกันว่าจิงโจ้ร่อนเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กชนิดหนึ่งจัดเป็นสัตว์ที่อยู่ในชั้นฐานสัตว์มีกระเป๋าหน้าท้องจำพวกพัสซัมเนื่องจากในตัวเมียจะมีกระเป๋าหน้าท้องใช้สำหรับให้ลูกอ่อนอยู่อาศัยจนกว่าจะโตได้ที่ Sugar Glider มีลักษณะภายนอกคล้ายคลึงกับกระรอกบินมากแต่เป็นสัตว์คนละอันดับกันเนื่องจากกระรอกบินนั้นเป็นสัตว์ที่อยู่ในอันดับฟันแทะโดย Sugar Glider นั้นจะอาศัยอยู่บนต้นไม้ดังนั้นจึงมีเล็บที่แหลมคมใช้เกาะเพื่อกระโดดข้ามจากต้นไม้ต้นหนึ่งไปยังอีกต้นหนึ่งขนมีลักษณะนุ่มมากบริเวณข้างลำตัวของมันจะมีผังผืดซึ่งสามารถกางได้จากขาหน้าไปถึงขาหลังเพื่อลู่ลมเวลาร่อนจากต้นไม้ต้นหนึ่งไปยังอีกต้นเหมือนเช่นกระรอกบินและบ่าง สี่ กิ้งก่าบิน กิ้งก่าบินหรือกระปอมปีกในภาษาอีสานและลาว กิ้งก่าบินนั้นจัดได้ว่าเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่มีประสิทธิภาพในการร่อนมากที่สุดด้วยมีแผ่นหนังขนาดใหญ่อยู่ทางด้านข้างลำตัวและได้รับการค้ำจุนด้วยกระดูกซี่โครง ห้าถึงเจ็ด ซี่โดยมีกล้ามเนื้ออิลิโอคอทาลิสทำหน้าที่ดึงกระดูกซี่โครงสองซี่แรกไปทางด้านหน้าแต่กระดูกซี่โครงชิ้นอื่นได้เชื่อมต่ กับกระดูกซี่โครงสองซี่แรกด้วยเส้นเอ็นทำให้แผ่นหนังทั้งหมดกางออกได้ เมื่อเริ่มร่อนตัวของกิ้งก่าในระยะแรกจะทำมุม แปดสิบ องศา ซึ่งช่วงนี้กิ้งก่าจะยกหางขึ้น ต่อมาจึงลดหางลง และแผ่กางแผ่นหนังด้านข้างลำตัวทำมุมที่ลงสู่พื้นเหลือ สิบห้า องศา เมื่อลงสู่พื้นหรือเกาะบนต้นไม้จะยกหางขึ้นอีกครั้ง และหมุนตัว กิ้งก่าบินที่ทิ้งตัวจากต้นไม้สูง สิบ เมตร สามารถร่อนได้เป็นระยะทางไกลกว่า หกสิบ เมตร และลงเกาะบนต้นไม้หรือพื้นที่ที่อยู่ต่ำลงได้จากเดิมได้ สอง เมตร ห้า ตุ๊กแกบิน ตุ๊กแกบินมีรูปร่างโดยรวมคล้ายกับจิ้งจกบ้าน แต่มีขนาดใหญ่กว่าเล็กน้อย ออกหากินในเวลากลางคืน โดยกินแมลงเป็นอาหารหลักมีจุดเด่นคือ มีแผ่นหนังระหว่างนิ้วเท้า และมีแผ่นหนังด้านข้างลำตัว ใช้สำหรับในการร่อนจากต้นไม้ต้นหนึ่งไปยังต้นหนึ่งที่อยู่ในระดับต่ำกว่า ด้วยการแผ่กางแผ่นหนังทั้งหมดออก และลงสู่เป้าหมายด้วยมุมที่น้อยกว่า สี่สิบ องศา โดยสามารถร่อนได้ไกลถึง สองร้อย ฟุต หรือ หกสิบ เมตร หก งูบิน งูบินเป็นสัตว์มีพิษอย่างอ่อน และถือว่าไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์โดยงูบินที่จะอยู่ในกลุ่มนี้ก็เช่น งูเขียวร่อน งูเขียวพระอินทร์เป็นต้น ซึ่งมันจะร่อนไปในอากาศ โดยการกางกระดูกซี่โครงออก เพื่อให้ลำตัวแผ่กว้าง และทำให้พื้นผิวด้านท้องเว้าเข้าไป ลำตัวจึงถูกพยุงให้ลอยอยู่ในอากาศได้ และลงสู่พื้นด้วยมุมประมาณ สามสิบ องศา โดยใช้ส่วนหางเป็นอวัยวะในการควบคุมทิศทาง งูบินเป็นสัตว์หากินกลางวัน โดยล่าเหยื่ออย่างพวกกิ้งก่า จิ้งจกกบนกและค้างคาว ซึ่งสามารถใช้ประโยชน์จากการร่อนล่าเหยื่อได้ด้วย เจ็ด ปลาบิน ปลาบินหรือปลานกกระจอกจัดเป็นปลาทะเลขนาดเล็กมีความยาวเต็มที่ไม่เกิน สามสิบ เซนติเมตร พบกระจายพันธุ์ในทะเลเขตร้อนและเขตอบอุ่นทั่วโลก โดยพบในทะเลที่ห่างจากชายฝั่งพอสมควร ส่วนใหญ่มีลำตัวสีเขียวหรือสีน้ำเงินมน ข้างท้องสีขาวเงิน เป็นปลาที่มีลักษณะเด่นก็คือ นิยมอยู่รวมกันเป็นฝูง และหากินบริเวณผิวน้ำ มีความคล่องแคล่วว่องไว เมื่อตกใจหรือหนีภัยจะกระโดดได้ไกลเหมือนกับร่อน หรือเหินไปในอากาศเหมือนนกบิน ซึ่งอาจไกลได้ถึง สามสิบ เมตร ขึ้นอยู่กับขนาดของตัวปลาและจังหวะอันเป็นที่มาของชื่อมัน แปด หมึกบินญี่ปุ่น หมึกบินญี่ปุ่นเป็นสิ่งมีชีวิตมหัศจรรย์ที่สามารถร่อนขึ้นเหนือน้ำด้วยความเร็วสูงถึง สิบเอ็ดจุดสอง เมตรต่อวินาที และสามารถอยู่ในอากาศได้นานประมาณ สาม วินาที ร่อนผ่านพื้นน้ำเป็นระยะทางไกลถึง สามสิบ เมตร ความสามารถพิเศษนี้ช่วยให้พวกมันหลบหนีจากศัตรู หรือเปลี่ยนที่อยู่อาศัยได้อย่างรวดเร็วในมหาสมุทรแปซิฟิก โดยเฉพาะบริเวณโดยรอบประเทศญี่ปุ่น และแนวชายฝั่งของจีน หมึกบินญี่ปุ่นอาศัยการโยกย้ายตามกระแสน้ำเพื่อค้นหาแหล่งที่อยู่ใหม่ๆ และมีบทบาทสำคัญในระบบนิเวศของมหาสมุทร ความสามารถในการบินของมันเป็นเรื่องที่ทำให้โลกใต้ทะเลน่าทึ่งยิ่งขึ้น เก้า ปลากระเบนบิน ปลากระเบนบินหรือปลากระเบนปีศาจมีลักษณะใกล้เคียงกับปลากระเบนราหู หรือปลากระเบนแมนต้า โดยฉายาปลากระเบนบินของมันนั้นมาจากการพุ่งกระโดดขึ้นเหนือน้ำกระพือปีกเหมือนนกบินในระยะสั้นๆ ซึ่งพฤติกรรมในการกระโดดนี้นั้นยังไม่ทราบถึงสาเหตุ แต่สันนิษฐานว่าอาจเป็นการกระโดดเพื่อต้อนอาหาร ซึ่งได้แก่ปลาขนาดเล็กหรือเคยให้ตกใจ และรวมกลุ่มอยู่ในฝูงของปลากระเบนปีศาจที่อยู่ตรงกลาง เพื่อง่ายต่อการกินเป็นอาหาร จะเป็นการกระโดดของปลาที่อยู่ด้านข้างฝูง หรืออาจเป็นไปได้ว่าเป็นการแสดงออกซึ่งความสนุกเท่านั้น สิบ กบบิน เป็นที่รู้กันโดยทั่วไปว่ากบเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ แต่ธรรมชาติก็มีสิ่งที่ทำให้เราต้องประหลาดใจอยู่เสมอ เมื่อกบบางชนิดกลับทิ้งแหล่งน้ำขึ้นไปอาศัยหากินบนต้นไม้ อีกทั้งยังสามารถร่อนไปในอากาศได้ โดยจะร่อนจากต้นไม้ต้นหนึ่งไปยังอีกต้น โดยรูปร่างของกบบินนี้จะไปทางเขียดป่าซะมากกว่า ซึ่งมันจะมีปุ่มนิ้วเท้าและผังผืดที่มีขนาดใหญ่กว่ากบทั่วไป เพื่อใช้ในการร่อนและรองรับแรงกระแทก เมื่อกระทบกับพื้น และช่วยในการยึดเกาะพื้นผิวที่กระโดดเกาะ โดยสามารถร่อนได้ไกลถึง สิบห้า เมตร โดยกบที่มีคุณสมบัติแบบนี้ก็เช่น กบบินเวเลส ในป่าของประเทศมาเลเซียและเกาะบอร์เนียว หรือกบต้นไม้ในป่าทางตอนใต้ของประเทศเวียดนามเป็นต้น ครับ เหล่านี้ก็เป็นสัตว์ที่สามารถร่อนหรือโดดได้ไกลในอากาศที่รวบรวมมาฝากกัน หากมีสัตว์ตัวใดเพิ่มเติม ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย สวัสดีครับ